สวัสดีครับพบกับ X70 Pro 5G จาก vivo นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมากับนวัตกรรมกล้อง ZEISS มาเร็วมากนะครับ เพราะเปิดตัวจีนเดือนที่แล้ว วันนี้สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือ Wall Charge Flash Charge 44 วัตต์นะ แล้วก็มีสายชาร์จ Type C ให้ มีเคสแล้วก็คู่มือการใช้งานให้รวมถึงหูฟัง Small Talk เป็น Type C นะครับ ตัวนี้เนี่ยมากับหน้าจอ AMOLED E5 ซึ่งเป็นเกรดสูงสุดในตลาดตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าขอบเนี่ยแทบไม่เหลือนะ รองรับการแสดงผล 120 Hz ลดแสงสะท้อนนะครับ แล้วก็สามารถอ่านหนังสืออะไรต่างๆ ได้ง่ายขึ้น รองรับ HDR10+ ด้วย แล้วก็สามารถดู Netflix Full HD ได้นะครับ แต่ไม่รองรับ HDR10 ซะงั้นนะครับ รุ่นนี้มากับกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ตัวเดียวกับรุ่นเดิมนะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยถือว่าบางมากนะ ไม่ถึง 9 มิล เฟรมโลหะ แล้วก็งานประกอบดีทีเดียว มีพอร์ต Type C แต่มีลำโพงแค่ตัวเดียว แล้วก็มี IR Remote นะครับ ฝาหลังเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะ เพราะเขาเคลือบ Fluorite AG นะครับ ผิวสัมผัสจะค่อนข้างแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ มุมซ้ายบนคือกล้อง Quad Camera 50 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็มีโลโก้ธงฟ้านั่นเอง ซอฟต์แวร์เนี่ยก็มากับ Funtouch OS 12 นะครับ เหมือนกับรุ่น X60 Pro จะเห็นว่าการใช้งานต่างๆนี้ลื่นไหลมากนะครับ ฟีเจอร์ครบทีเดียว รองรับ 5G Dual SIM Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 แล้วก็มี NFC ด้วยคือใส่มาครบๆแบบเดียวกับ Flagship เลย ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์พวกสแกนนิ้ว สแกนใบหน้า เสียบชาร์จอะไรต่างๆ ได้ในตัวนะครับ เช่นเดียวกับ ธีมแล้วก็ wallpaper ต่างๆ ที่สามารถเปลี่ยนได้แต่ส่วนใหญ่เป็น paid content นะครับ ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ เช่นเดียวกับภาษาไทยครับ ก็มีฟอนต์ภาษาไทยเยอะมากๆนะครับให้เลือก แล้วก็มี gesture นะครับ สามารถเปิด 2 หน้าจอได้รวมถึงโคลนแอป แล้วก็อัดวิดีโอหน้าจอได้นะครับ ก็มีฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ลงแอปจาก Play Store หรือ App Store ของ vivo เองได้เช่นกัน กล้องรุ่นนี้เนี่ยเขาพัฒนาร่วมกับ ZEISS แล้วก็ Sony นะครับ เลนส์หลักเนี่ยใส่มาที่ 50 ล้านพิกเซล เป็นเซนเซอร์ IMX 766V แล้วก็มีเลนส์ Portrait นะครับ 50 มิลลิเมตร 12 ล้านพิกเซล ก็ใช้ Sony เหมือนกัน มี Ultra Wide แล้วก็ Periscope 8 ล้านพิกเซลนะครับ โหมดการใช้งานต่างๆ ถือว่าครบครันทีเดียวนะครับ มี 4 เลนส์ครบเลยนะ แล้วก็เปิด AI ได้นะครับ มี HDR ต่างๆ ครบ มีโหมดใช้งานอื่นๆนะครับ อย่าง Panorama ถ่ายสปอร์ตได้ มีโหมด 50 ล้านพิกเซลด้วย รวมถึง super macro ที่สามารถถ่ายในระยะใกล้ได้ครับ แล้วก็มี เรื่องของโหมดถ่ายภาพต่างๆ ที่เรียกว่าถ่ายรูปปกติเนี่ยออกมาก็สวยแล้วนะ พอไม่ต้องปรับแต่งใดๆ ก็คือจบหลังกล้องได้เลยนะครับ เป็นถ่าย indoor ถ่ายกลางวัน แล้วก็ถ่ายพวกอาหารอะไรอื่นๆนะครับ เช่นเดียวกับเลนส์ ultra wide แล้วก็เลือกปุ่มถ่ายได้รวมถึงเปลี่ยนฟิลเตอร์ต่างๆ อันนี้ไปลอง adapt ใช้งานได้เลยนะครับ นอกจากนี้เขาก็มีโหมดกลางคืนที่สามารถถ่ายดาวถ่ายไฟเส้นๆนะครับ รวมถึง Night Effect ที่เอาไว้เปลี่ยน Mood and Tone ของภาพได้นะครับ กลางคืนเนี่ยถ่ายสวยนะครับ คือด้วยความที่มันเคลือบเลนส์ T ลดแสงสะท้อนนะครับ จะเห็นว่า lens flare หรือแสงฟุ้งต่างๆเนี่ยแทบไม่มีนะ คือเขาจัดการเรื่องของตัวนี้ได้ดีมากๆนะครับ จะถ่าย indoor outdoor หรือสถานที่ที่มีแสงสาดมาเต็มๆ ก็เอาอยู่นะครับ นอกจากนี้เขามี Portrait Mode ที่มี Beauty จัดการได้แบบแทบจะจบหลังกล้อง แล้วก็มี Zeiss Bokeh 3 แบบเพิ่มเติมนะครับ มี Sonnar Planar Distagon ตัวนี้เป็น bokeh ข้างหลังนะครับ คือลักษณะ bokeh จะต่างกัน จะเป็นแบบเนียนๆครีมๆนะครับ หรือเป็น bokeh ธรรมดา แล้วก็มีตัว Biotar ที่เป็นเลนส์หมุนๆได้เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ่ายยากเหมือนกันนะ เอาจริงๆ เพื่อให้ bokeh มันออกมาชัดที่สุด แต่ต้องบอกก่อนนะว่านี่คือซอฟต์แวร์นะครับ เรื่องการตัดขอบอะไรต่างๆ อาจจะไม่ได้เนียน 100%ได้วิดีโอถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 60 เฟรมนะครับ โดยที่มี OIS Gimbal 3.0 แล้วก็มี Portrait Video ที่สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ แต่เป็นวิดีโอนะ มันเนียนมากๆนะครับ จะเห็นว่า มันตัดขอบได้ค่อนข้างดีเลย อันนี้ผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ไม่ใช่กล้องโปรนะ ก็สามารถทำได้บน X70 Pro 5G นะครับ มี Pro Mode ที่สามารถปรับตั้งค่าได้ละเอียดทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเลย แล้วก็มีกล้องหน้าที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ แต่โหมดเขาจะมีโหมดแค่ Portrait ปกตินะ ไม่มี Bokeh Effect ครับ นอกจากนี้เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ครับ แถมเล่นได้ลื่นด้วยก็ test บนเกม Genshin Impact นะครับ ปรับสุดทุกอย่างเลยก็สามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับ เอาอยู่แล้วก็เรื่องของความร้อนอะไรต่างๆ ก็สามารถจัดการได้นะครับ เห็นว่าอยู่ที่ประมาณ 41-42 นี่แหละ แล้วก็เล่นโปเกมอน Unite ให้ดูด้วยนะครับ ลื่นๆครับสบายเลย ก็สำหรับใครที่เล่นเกมแนวนี้เนี่ย ก็สามารถเล่นบน X70 Pro 5G ได้นะครับ แล้วก็มี Ultra Game Mode ที่เอาไว้ปรับตั้งค่าพวกเกมต่างๆ เรื่องประสิทธิภาพเรื่องการตั้งค่าอื่นๆนะครับ นอกจากนี้เรื่องของ Antutu Benchmark เนี่ยอยู่ที่ 700,000 นะครับ แรงนะครับบอกเลยตัวนี้ขายเป็น RAM 12 กิกความจุ 256 แล้วก็เรื่องของความจุนะครับจะเป็น UFS 3.1 เหมือนกับ X60 Pro 5G นั่นเอง เรื่อง GPS ก็สามารถจับสัญญาณได้เร็วนะครับ แต่ไม่เหมาะกับวิ่ง Delivery นะครับ เพราะว่ามีเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆ แน่นอนว่า X70 Pro 5G จาก vivo เนี่ยก็เป็นมือถือที่ อัปเกรดจาก X60 Pro 5G เยอะนะครับ จะเป็นเรื่องของกล้องเองที่ใส่เลนส์มาครบเลยทุกเลนส์นะครับ มีนวัตกรรม ZEISS นะครับ หน้าจอที่ดีขึ้น สเปคที่แรงขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าเขาเอา config ตัวเกือบท็อปมาขายนะครับ ก็คือ 12บวก256 เลย ข้อจำกัดมีแค่ลำโพงเดี่ยวนะที่หลายคนก็บ่นนิดนึงนะครับ แต่นอกนั้นก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีมากๆเลย ราคาอยู่ที่ 27,999 บาทนะครับ มี 2 สีนะครับ สีฟ้ากับสีดำ แล้วก็ Pre-order 8-15 นี้ได้อะไรบ้างนะครับ ได้หูฟัง TWS 2E นะครับ ประกันจอแตกแล้วก็ประกันตัวเครื่องที่ 2 ปี และราคาโอเปอเรเตอร์เริ่มต้นที่ 2,990 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจว่าเราสมัครแพ็กเกจไหนนะครับ ก็ตามนี้เลย วางจำหน่าย 16 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ตามช่องทางต่างๆ ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ แล้วก็โอเปอเรเตอร์ลองไปเล่นเครื่องจริงหน้าร้านก่อนตัดสินใจได้เลย สวัสดีครับ